อารมณ์บ่ดีอารมณ์บ่ดี
เออ
อารมณ์บ่ดีมึงอย่าต้องมาใกล้กูเด้อ
มีอย่างวันวะ
อ้าวเดือดร้อนแล้วว่ะไม่มีใครซื้อน้ำ
เออ
บ่มีไผซื้อนำกูบ่ได้ง้อเงินได้ทำนี่ เงินขี้กระเปียก
อืมว่ะ
<laughs> กี่กระเปียก
ดูถูกลูกค้าอีกเห็นป่ะ ธรรมดาเลย เห็นว่าเป็นคุณหมอก็ดูถูกลูกค้าแท้
บ่ได้เกี่ยวกันของบ่ได้ขอเขามาเนาะเออ
อันอันนี้มันมีปัญหาเนี่ยจะเคลมได้บ่ครับ
เออ
ขาเข้มบ้าที่แต่ยังของมือสองมาได้ของใหม่แกงกล่อง
แต่มือนี่โคตรพ่อคนได้บักอีอีแม่แม่มาถามมา
ย่ามมันได้กำไรได้ของดีบ่เคยว่าเอามาคืนบ่
เครื่องเครื่องไม่ถึงพันมีไหม
อืม
เนี่ยเราบอกมีอยู่เครื่องนี้
แบบ
รับประกันเท่าไหร่วะท่านหาวเอ้ยกูจะรู้รับประกันพระท่านบอก
ไป รองเท้ามึงอ่ะ ซื้อไปสามร้อยเอามาคืนเนี่ยสามร้อยเออ
สี่ร้อยสี่ร้อยซื้อสี่ร้อยเมื่อ
สามร้อยให้กูมา
สี่ร้อย
นะอย่าเถียงกันดิ
สามร้อย
อ๋อสี่ร้อยเจ้า
สี่หรือสาม
เข้าหน้าเมนูมาอย่างนี้นะครับเข้ารหัสมาปั๊บนะ
มาเป็นสามร้อยผมให้เป็นสี่ร้อย
มาสามร้อย
อีกสักพักหนึ่งก็จะ reboot นะ
ยัง
เงินมันเข้าสามร้อยมันจะ
เฮ้ย
อ่ะไปแล้วครับ reboot อีกแล้วครับ
มาสี่ร้อย
ร้านผ่อนร้านขายมือหนึ่งอีกขายดีมากเลยนะ
ถ้า ลักษณะนี้โปรแกรมไม่ได้เสียนะครับตัวโปรแกรมไม่เสียนะ
เข้าเยอะอย่างเงี้ย
เพื่อพี่
ร้านเหมือน